สวัสดีครับพบกับ Kritconfirm Horo นะครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาด้วยเลขท้ายบัตรประชาชนนะครับท่านหยิบบัตรประชาชนมาเลยนะครับให้ดูตัวท้ายครับตัวที่สิบสามนะครับก็คือตัวขวาสุดง่ายๆคือผมอธิบายให้มันแบบเยอะๆเพราะบางคนอาจจะไม่เข้าใจฮะแต่นี่เป็นตำราต้องบอกว่าเป็นตำราซึ่งอิงมาจากตำราของโซโรนะฮะ Cairo Book of Number นะฮะที่ต้องบอกเป็นตำราของไคโรหมอดูเทวดาในอดีตนะครับนำมาบวกกับประสบการณ์ส่วนตัวของ Kritconfirm นะครับก็ออกมาเป็นคำทำนายนี้ให้กับทุกท่านนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากคอมเมนต์ฝากแชร์ให้กับผมนิดหนึ่งนะครับตรงนี้จะกราบขอบพระคุณมากนะครับเอาละวันนี้เราจะมา confirm ดวงกันเลยนะครับว่าเลขท้ายประชาชนของตัวเองนั่นนะเลขศูนย์ถึงเลขเก้านั้นเป็นอย่างไรนะครับท่านที่มีเลขท้ายประชาชนลงท้ายด้วยเลขเก้านะครับต้องบอกว่าตามดวงชะตานั้นเป็นดวงชะตาที่วาสนาดีครับชีวิตจะรุ่งเรืองอย่างแน่นอนนะเขาเรียกว่าชีวิตเนี่ยไม่มีตกอับครับทำอะไรก็จะราบลื่นอุปสรรคต่างๆมีเข้ามาตลอดครับแต่คุณจะผ่านไปได้ทุกครั้งดวงคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษานะครับต้องบอกว่าในหมดทุกเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าเลยนะครับคนที่มีเลขเก้าลงท้ายประชาชนจะตายโหงน้อยที่สุดหรืออาจจะไม่ตายโหงเลยด้วยซ้ำไปเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลอยู่ตลอดเวลาครับมักจะมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆคือต้องบอกว่าเลขไหนที่อยากจะเสี่ยงมักไม่ค่อยถูกครับแต่ถ้าเขียนมั่วๆมักจะถูกนะครับคุณเองมักจะต้องไปข้องเกี่ยวกับของเก่าๆหรือว่าของโบราณของมือสองนี่จะรวยมากๆคุณเองเป็นคนที่ปัญญาดีมีลางสังหรณ์แม่นยำนะครับคาดการสิ่งใดมักเป็นไปตามความคิดหรือเป็นไปตามปากเป็นคนที่จับโกหกคนเก่งเป็นคนที่อ่านใจคนได้ออกนะครับดวงชะตาครับจะลำบากแค่ไหนก็ตามสุดท้ายแล้วชีวิตคุณจะสุขสบายในบั้นปลายชีวิตอย่างแน่นอนนะครับดวงชะตาของคุณโดยพื้นฐานแล้วนะครับคุณเองเป็นคนที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มักจะเสียเปรียบคนอื่นอยู่ตลอดเลยนะครับแล้วก็ดวงชะตาของคุณมักจะไม่ค่อยสบายในช่วงเด็กๆครับตอนเกิดมานะครับจะมีลักษณะเคยผ่านการเฉียดตายหรือว่ามีอุบัติเหตุหรือเคยรอดแบบฉิวเฉียดจากการผ่าตัดหรืออุบัติเหตุหรือการจมน้ำตกที่สูงอย่างนี้มาแล้วหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับชีวิตมักจะเปลี่ยนแปลงพลิกผันแบบไม่คาดคิดในชีวิตครับแต่อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วนะครับคนที่มีเลขท้ายประชาชนลงท้ายด้วยเลขเก้านั้นถ้าเข้าไปทางศาสนาหรือการสวดมนต์ไหว้พระเป็นหมอดูหรือว่าเป็นคนที่ทำเกี่ยวข้องกับพวกวัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไปได้รุ่งอย่างแน่นอนแล้วหลายๆท่านนะครับจะลงเอยในช่วงท้ายเกี่ยวกับศาสนาเพราะฉะนั้นครับบั้นปลายชีวิตไม่ลำบากอาจจะไปเกี่ยวข้องกับศาสนาอย่างแน่นอนครับท่านที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับต้องบอกว่าตามดวงชะตานะฮะถือว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีเลยนะครับเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่ชอบปิดทองหลังพระแต่ทำคุณแก่คนไม่ค่อยขึ้นครับช่วยเขาแล้วเขากลับไม่ค่อยเห็นความดีนะครับเรื่องการเงินครับต้องบอกว่า คนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์เนี่ยเป็นคนหาเงินเก่งนะครับเป็นคนขยันหาเงินหาทอง แต่ว่าเก็บไม่ค่อยอยู่ครับบางครั้งยังต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับให้ใครกู้ยืมเนี่ยนะครับไม่เคยปฏิเสธเลยนะแต่เวลาทวงนี่โคตรจะยากเลยนะฮะดีไม่ดีเนี่ยถูกลูกหนี้ด่าเขาไว้อีกนะฮะนานวันหนี้นั้นก็ศูนย์นะครับคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีมากๆเวลาที่คนอื่นเดือดร้อนนะฮะคุณช่วยเต็มที่เลยครับแต่พอคุณเดือดร้อนเนี่ยนะฮะมักจะหาคนช่วยไม่ค่อยจะได้นะครับตามดวงชะตานะครับต้องบอกเลยว่าเรื่องเพื่อนเรื่องฝูงคุณเนี่ยนะฮะเจอเจอเพื่อนฝูงคุณชอบเลี้ยงเขาชอบออกเงินเลี้ยงคนอื่นนะครับเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมนะฮะแต่เวลาจะหาคนเลี้ยงคุณคืนน่ะไม่ค่อยจะมีนะครับการงานเนี่ยคุณเป็นคนขยันขันแข็งนะฮะตั้งใจทำการทำงานดีนะฮะแต่ว่าเงินเดือนออกเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะหรือว่าได้เงินก้อนเมื่อไหร่ก็ใจปั้มใจสปอร์ตอยู่บ่อยครั้งต้องบอกเลยนะครับว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่เวลาทำงงทำงานทำอะไรก็แล้วแต่นะครับทำเต็มที่ชอบปิดทองหลังพระครับความดีจึงมักตกไปเป็นของคนอื่นนะครับลูกน้องบริวารเนี่ยมักจะโจมตีคุณแล้วก็เจ้านายก็ชอบหูเบานะครับเจ้านายคุณชอบคนเลียแข้งเลียขานะครับคุณขยันแต่กลับโดนด่านะครับทำดีก็มักไม่ค่อยมีคนเห็นนะครับสำหรับเรื่องความรักครับถ้าแต่งงานแล้วนะฮะต้องบอกว่าก่อนแต่งงานแรกๆนะฮะเขาเป็นคู่ที่ดีมากเอาอกเอาใจดีมากเลยฮะแต่นานๆวันเข้านะฮะก็ชอบเสียงแข็งบนจุบบนจิบไม่มีความเกรงใจให้เกียรติแล้วก็ไม่สนใจเรานะครับมักตีตนออกห่างเรานะเห็นคนอื่นสำคัญกว่าคุณนะฮะแถมยังทะเลาะกันบ่อยๆทะเลาะหนักขึ้นทุกวันนะฮะพูดคำเถียงคำนะฮะพลิกหน้ามือไปหลังมือเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นต้องแก้ดวงนิดหนึ่งนะครับให้คุณไปปล่อยปลาไหลหกตัวนกหกตัวนะครับจะทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้านะครับแล้วก็ดวงชะตานี้นะครับให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำสะอาดหรือว่าน้ำปานะนะครับจะทำให้ดวงชะตาคุณลื่นไหลการเงินดีอย่างแน่นอนที่สำคัญครับถ้ารู้สึกว่าตัวเองติดขัดหาทางออกไม่ได้นะครับหรือไม่มีคนเหลียวแลให้ทำบุญบริจาคโลงศพแก่ศพยากไร้จะทำให้ดวงชะตาคุณพ้นจากวิกฤตนี้ไปได้แน่นอนนะครับก็เรียกว่าครบถ้วนสมบูรณ์จริงๆครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ท่านใดที่ชื่นชอบก็ฝากกดดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากดูกับผมหลังจบคลิปโทรได้เลยนะครับที่เบอร์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ย้ำนะครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ โทรได้ตอนนี้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจในนาฬิกาของ Kritconfirm นะครับนาฬิกานี้นะฮะเป็นนาฬิกาที่ผมจัดทำมาด้วยคติทางโหราศาสตร์นะครับแล้วก็เรื่องของการออกแบบที่เรียกได้ว่านำประสบการณ์ทั้งหมดเกี่ยวพันกับเรื่องของการใช้นาฬิกาการใส่นาฬิกาแบรนด์ดังๆนะครับมาหลายแบรนด์ทีเดียวนะครับมารวบรวมอยู่ในนี้ครับเพื่อให้เป็นทั้งนาฬิกาแล้วก็เครื่องรางให้กับทุกท่านใช้ติดตัวในราคาไม่แพงนะครับราคาเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับเป็นนาฬิกาที่ผมทำเองฮะชื่อแบรนด์ Kritconfirm Bangkok นาฬิกาคนไทยครับถามว่ามีดีอย่างไรนะครับต้องบอกเลยนะครับด้านบนนะฮะท่านจะเห็นนะครับจะมีลักษณะของพระอาทิตย์นะครับซึ่งจะมีสีน้ำเงินและสีขาวเป็นตัวแทนของสุริยันจันทรา แล้วก็หยินหยางด้วยนะครับเพราะนั้นหยินหยางเป็นลักษณะของความสมดุลชีวิตจะไม่ตกต่ำส่วนจันทรานั้นนะฮะเป็นลักษณะของเทพที่เสริมในด้านเกี่ยวกับชีวิตเพราะกันนั้นครับยังมีดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาซึ่งเป็นตำแหน่งมหาอุดครับบ่งบอกถึงลักษณะส่งเสริมนะฮะดวงเกี่ยวกับพวกความมั่นคงความดีเด่นเรียกว่าวาสนาบารมีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเกี่ยวพันกับคนที่ทำเกี่ยวกับในหน้าหรือว่าเกี่ยวกับงานที่ต้องใช้ยศตำแหน่งข้าราชการนี่ต้องบอกว่าจะหนุนนำและเสริมดวงอย่างมากทีเดียวนะครับดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาผู้หญิงที่สวมใส่จะได้อำนาจของดาวจันทร์ที่อยู่ในตำแหน่งราศีเมษที่ดีมากๆ สิบสองนาฬิกาทำให้ท่านจะมีคู่ครองที่ดีนะครับหรือดวงจะเป็นคุณหญิงคุณนายได้เลยนะครับนี่เป็นเคล็ดที่ผมแฝงไว้ในนาฬิกานะครับต่อจากนั้นครับในตำแหน่งหกนาฬิกานะครับเหมือนกังหันหมุนอยู่ตลอดเวลานะฮะผมได้คติมาจากแชกงหมิวนะครับซึ่งต้องบอกว่าพยายามหารูปแบบที่ให้มีนาฬิกาที่มีแชกงหมิวหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับจะหมุนนำโชคนำลาภมาเข้าสู่ตัวท่านอย่างแน่นอนทีเดียวเลยนะครับในส่วนด้านหลังนะครับจะมีคาถาหัวใจเงินล้านนะครับเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรืออยู่ด้านหลังด้วยนะครับเพื่อให้แนบกับข้อมือของท่านเหมือนกับท่านได้จับเงินล้านจับคาถาเงินล้านอยู่ตลอดเวลาทีเดียวเลยนะครับเพราะกันนั้นครับผมยังปลุกเสกด้วยคาถาเงินล้านหนึ่งร้อยแปดจบในเลิกดวงดอกพิกุลตรีจักรมารโยกนะครับซึ่งเป็นคุณภาพดวงดาวที่ดีมากๆในช่วงวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมหกสามที่ผ่านมานะครับเป็นฤกษ์ที่ดีเวลาที่ดีในการที่จัดทำนาฬิกาสุดที่รักของผมนะครับเพื่อทุกท่านได้สวมใส่นะครับแล้วระบบนาฬิกาผมนั้นเป็นนาฬิกา automatic นะครับไม่ต้องใส่ถ่านนะครับก็เพียงแต่ท่านใส่ในข้อมือเลยฮะเขย่าเขย่าเขย่านาฬิกาก็จะสามารถเดินและใช้งานได้ปกติครับก่อนนอนนะฮะก็หมุนขึ้นไปข้างบนงี้นะฮะสักสิบทีนะครับมีระบบกักเก็บพลังงานนะฮะก็จะสามารถอยู่ได้ทั้งคืนทั้งวันเลยทีเดียวนะครับประหยัดคุ้มค่านะครับแล้วก็รับประกันหนึ่งปีเต็มเลยทีเดียวกับ Kritconfirm นะสามารถสั่งจองได้ที่แฟนเพจของผมเลยนะครับขอให้ท่านนะฮะจงร่ำรวยจงถูกหวยได้รับเงินก้อนโตปลดหนี้ปลดสินขอให้สุขภาพดีแข็งแรงขอให้เจอความรักที่ดีการงานที่มั่นคงจับเงินจับทองตลอดไปขอบคุณครับ